สวัสดีครับ ก็จะมาคุยเรื่องการรมดำแบบต้มกันอีกรอบหนึ่ง แบบสั้นๆ คือ มีสารเคมี4ถุง ถุงใหญ่ถุงหนึ่งมันคือโซดาไฟเป็นเกล็ดๆก็เอาถุงใหญ่ละลายน้ำก่อน แล้วก็ พอละลายหมดแล้วเอา3ถุงเล็กที่เหลือผสมลงไป แล้วก็เอามาตั้งไฟ ให้เดือดก็อันนี้เป็นการตั้งไฟรอให้เดือดอยู่ พอดีตอนผสมสารเคมีลืมถ่าย การเตรียมชิ้นงาน ก็ ล้างให้สะอาดดี ก็ แนะนำสกอตไบรท์ ของ 3M ยี่ห้อสกอตไบรท์เนี่ยแหละดีที่สุดไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมาก ก็ หาซื้อได้ตามเซเว่น ล้างกับน้ำยาล้างจาน ก็ เอาน้ำยาล้างจานใส่สกอตไบรท์แล้วก็ เอามาถูๆกับปืน กับชิ้นส่วนอะไหล่ อันนี้เป็นการลูกเลื่อนของ CZ452 ก็ถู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  ให้เหล็กขาวเลยแบบนี้ แล้วก็เตรียมเอาลงหม้อ คุณภาพของ ชิ้นงาน ขึ้นอยู่กับ การขัดเป็นสำคัญ ขัดสวยก็สวย อันนี้อยากให้ดูว่าจะไม่ดูอ๋อไม่ค่อยเห็น คือจะขัดให้มันเป็นสกอตไบรท์เนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยที่ผิวเหล็ก เราจะขัดให้มันเป็นรอยที่สวยงามไม่ใช่ขัดมั่วๆคืออย่างนี้ก็ขัดให้เป็นวงกลม ตรงกลมๆเราขัดให้เป็นกลมๆตรงเหลี่ยมๆเราขัดให้เป็นเส้นอย่างนี้ เนี่ยวงกลมเราก็ขัดให้เป็นวงกลมมันจะสวยงามเพราะว่ามันจะดูเหมือนแบบว่ามันมีระเบียบไม่ใช่ขัดไปถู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 มั่วๆไม่ได้ ก็น้ำยาเดือดแล้ว ก็ เอามันลงหม้อไป ระวัง ก็โยนลงหม้อไปแล้วก็ ไปทำคอยหมั่นคนหมั่นกลับแล้วก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง มันก็จะดำแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องคอยมาช้อนมันดูว่ามันดำพอยังพอดำพอแล้วก็พอเดี๋ยวจะมาดูกันต่อตอนที่มันดำพอแล้ว อ๋อ ลืมบอกไปน้ำยาต้องเดือดมากที่สุดไฟต้องแรงที่สุดเท่าที่ว่ามันจะเดือดโดยไม่ล้นออกมาก็ประมาณนี้อาจจะแรงไปนิดนึงจะเห็นว่ามันเกือบจะล้นละเราก็เบาไฟลงมานิดนึง ให้มันเนี่ยอย่างเงี้ยแหละประมาณอย่างเงี้ย คืออุณหภูมิที่กำลังดีของมัน เราจะล้าง เพื่อดูสีให้มันชัดๆ ก็ล้างน้ำเปล่าแบบนี้แหละ มันก็ดำแล้วนะ แต่ว่ายังดำไม่ดี ก็ดูกับแดดอ่ะ จะเห็นชัด กว่าที่จะดูกับ ในแสงไฟ คิดว่าอีกสักประมาณ5 นาทีน่าจะใช้ได้ก็เอามันกลับลงไปต้มใหม่ถ้ามันยังไม่ดำถูกใจเราอะนะ ง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ก็คิดว่า น่าจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราลองช้อนมันขึ้นมาดู เพราะเมื่อกี้มันก็ใช้ได้แล้วล่ะ ก็ เอามาล้าง มันก็ใช้ได้แล้วล่ะดำดีละ ก็พอล้างนี่เสร็จก็ ไม่มีอะไรละก็ ถ้ามันใช้ได้ก็ชโลมเอาน้ำสบู่ล้างแล้วก็ชโลมน้ำมันทิ้งไว้คืนหนึ่งก็เสร็จกระบวนการครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ